นำท่านผู้ชมกลับมาที่ เวทีมวยชั่วคราว ในเขตอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนี่เป็นบริเวณที่ว่าการอำเภอแฟนมวยชาว
ครับ
อำเภอสำโรงอุบลนี่หนาแน่น
โอ้โห
เต็มเกือบทุกพื้นที่แล้วนะครับ
ทุกทิศทุกทางเลยครับนักชกฝ่ายแดงครับ
เริ่มเลย
Hanuman Sithluangporphun ชื่อจริงว่าสุเทพบุญสูงครับอายุ 25 ปีนะครับบ้านเกิดอยู่ที่ตำบลลำคลองอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ สถิติการชกครับล่าสุดนี่ชนะเจมมี่มาเซเคนะฟิลิปปินส์แล้วก็ชนะมาลากาอาจิกาจากอินโดนีเซีย2ไฟล่าสุด ส่วนทางด้านนานาบาวนะครับ นักชกจากอินโดนีเซียนะครับอายุ 24 ปีครับ ผ่านการชกมา เยอะทีเดียวครับ แล้วก็น็อกเอาท์มาถึง 4 ครั้งนะครับเสมอ 1 ครั้งแพ้ 2 ครั้งนะครับนี่ก็ถือว่า เป็นครั้งแรกที่เดินทางมาชกในเมืองไทยนะครับ นานาบาวนะครับสตีเฟนนานาบาว เป็นไฟต์แรกที่เดินทางมาเมืองไทยครับ
นี่เป็นน้ำหนัก108 ปอนด์นะครับ ก็จาก105มาเป็น108รุ่น สมานสจตุรงค์นะครับ แชมป์โลกของไทยที่ ช็อกโลก ที่เมื่อหลายปีก่อนที่ผ่านมา
ครับก็
ครับสมัยที่ไปชนะฮูเบโต กอนซาเลสนะครับ สำหรับสมานสจตุรงค์ก็ถือว่า เป็นรุ่นพิมพ์นิยมนะครับ
เป็นขวัญ
108 ปอนด์ในละแวกอาเซียนหรือว่าเอเชียของเรานะครับ
รุ่นเล็กๆนี่ประเทศไทยเราจะมีแชมป์เก่งๆหลายคนด้วยกันนะครับวันนี้ขอบคุณบริษัทโกมินจำกัดครับแสงไทยเมดิคอลจำกัดสีลีน่าสีคิงครอบบ้า ขอบคุณห้างขายยาเพนภาคจำกัดแล้วก็ปุ๋ยตรารถเก๋งปุ๋ยตราผ้าที่คู่ครับคุณไพบูลย์แก้วพวงดีแล้วก็ขอบคุณตำรวจทางหลวงนะฮะ
ครับที่อำนวยความสะดวกให้กับทีมถ่ายทอดของช่อง 7 นะครับทุกพื้นที่ ผู้สนับสนุนหลักในวันนี้ก็คือศึก M150 คุณถาวรชมสครนะครับผู้แทนของโอสถสภา ยกแรกยังดูว่าเหมือนกำลังจะวัดใจ วัดจังหวะกันอยู่
รางวัลชนะนอกยังเหมือนเดิมนะครับเสือ11ตัวนะฮะเชิดชัยเอื้อบุญญานันท์ 3,000 แล้วก็ครัวคุณสลายเชงซิมอิวเชงเชงอิว 3,000 บาท แล้วก็เฉลิมพลมาลาคำ
กา
กาแฟเฉลิมพลอีก
แฟของ
3,000 บาทครับ
12,000 ครับตัวเลขกลมๆยังไม่นิ่ง คิดว่าท่านผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านยังจะมีรางวัลมอบให้อีก
ก็ ครับดูนะครับอากาศที่ร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับของฤดูร้อนบ้านเราเกมบนเวทีจะ ร้อนระอุตามไปด้วยหรือเปล่านะครับมวยคนละทางครับซ้ายกับขวา ของเรา กางเกงสีเหลืองนั้นถนัดซ้ายนะครับกาดขวาออก มารูปร่างของเรานั้นดูจะได้หนากว่านะครับ
ความสูงน่าจะเป็นรองสตีเฟนนะครับ หมดยกแรก นี่เป็นภาพต้นยางอายุ100 กว่าปีนะครับซึ่งถือว่าเป็นต้นยางที่ สูงใหญ่มากทีเดียว
ก็เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานีด้วยนะครับ
ช่วยกันอนุรักษ์นะครับช่วยกันดูแลครับก็ ยกแรกผ่านไปนะครับขึ้นยกที่2ครับ ต้องขอบคุณบริษัท M150 จำกัดเครื่องดื่ม M150
ครับ
บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดประกันชีวิต AIA
ครับ
และบริษัท Accord Prevail Electric 1999 จำกัด ยก2น่าจะเข้มข้นขึ้นครับยกนี้
เริ่มดุแล้วครับเริ่มจะน็อกได้หรือไม่ครับเสือ11ตัว 3,000 บาทครับ ครัวคุณสลาย 3,000 บาทขอบคุณไปยังเกลือแร่เซนจีครับมงคลคาเซ็นเตอร์ผลิตภัณฑ์เทอร์โบชาร์คครับผลิตภัณฑ์เครื่องครัวครับ
เริ่มจะเดินเร็วขึ้นครับคุณชัยทัศน์ครับ
ครับเราจะได้เห็น
หนุมาน
เล็กๆนะครับแต่ว่าไม่ธรรมดาจี๊ดจ๊าดทีเดียวครับสำหรับหนุมานนี่เป็นคลื่นลูกใหม่ของธานินคอมมิวนิเคชั่น
ดูออกหมัดได้แน่นเลยนะครับดูครับยับขวา
คือ
ขยับ
จากยุคของทัพทิมแดงมาแล้วก็ มีทองขึ้นมาเสริมและหนุมานนี่เป็นรุ่นล่าสุด
เราเป็นมวยซ้ายซะด้วยนะครับว่ากันว่ามวยซ้ายนั้น ผู้ต่อสู้จะจับทางยากนะครับ มาดูหน่วย
นอกจากมวยสากลที่จัดเอาไว้
ครับ
5-6 คู่แล้วช่วงท้ายของการถ่ายทอดสดยังมีมวยไทยอีก10 กว่าคู่นะครับ
ครับ
แล้วก็ชมกันจุใจทีเดียวทั้งสากลและไทย
สตีเฟนก็มาหวังแชมป์เหมือนกันนะครับ ทราบข่าวว่าเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี แต่ว่าของเรานั้นจะเล่นงานเป้าใหญ่นะอกและข้างล่างโอ้โห มีบวกมีสวนครับสตีเฟน
หนุมานนี่เป็นเด็กกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ก็ถือว่า ป้องกันแชมป์ใน ถิ่นตัวเอง
เดินขยับเข้าหาครับ สตีเฟนนั้นสีผิวจะเข้มกว่าเป็นฝ่ายถอยครับหนุมานนี่ขยับเข้าหาตลอดครับ เป็นนักชกประเภทเดินหน้าบู๊ลูกเดียวนะ
ที่สามก็ไม่ได้นะครับก็มาดูขวาของสตีเฟน
ฉีก คือ
นี่ครับ ไม่รู้ใครจะโดนครับ
ครับธรรมชาติของมวยคนละทางนี่จะ ชิงจังหวะกันนะครับ ใครออกก่อนแล้วพลาดจะโดนบวกโดนสวนเนี่ยครับ ไม่มีใครออกอาวุธก่อนครับ คนหนึ่งเดินคนหนึ่งถอยนี่ก็รอจังหวะเหมือนกันขยับโยกเข้ามาครับหนุมาน ว่าน่าจะมีอาวุธนำซะหน่อยถ้ามียับขวานี่จะสวยมากนั่นแหละครับมาแล้วจัดให้เลย
ปลายยกที่2ครับ ภาพช้านะครับ ยก2ป้องกันแชมป์108ของหนุมาน ผู้ท้าชิงนั้นจากอินโดครับสตีเฟน นาบาว นี่เป็นภาพจาก เวที ท่านประธานและก็เวทีมวยนะครับจับไปที่ต้นยางต้นสวยครับ
ครับ วันนี้อากาศดีมากเลยทีเดียวนะครับแดดไม่ร้อนมีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงานะครับเย็นสบายเหลือเกินครับเวทีมวยชั่วคราวหน้าที่ว่าการอำเภอสำโรงขอบคุณบรรเทาลิสดวงทวารหนักตราไปหอชนิดแคปซูลเป็นยาแผนโบราณนะครับครีมกองแสงสมาร์ทเอ็มครับลวกกันเต็มที่ครับ
จังหวะ ต่อยรัวกำปั้นกันนี่ ถ้าบล็อกไม่ดีนะครับไม่มีความรอบคอบพอสมควร มีโอกาสจะโดนสวนได้เหมือนกันนะครับหนุมาน
เน้นเป้าใหญ่นะครับหนุมานเมื่อสักครู่นั้นมาต่อยแถวๆชายโครง เสียงดังฟังชัดเลยนะครับ
กรรมการเตือนนะระวังศีรษะนะครับ
กรรมการ
เตือนทางสตีเฟน
ครับอาคมวรรณสิทธิ์นะครับ ซ้ายยังติดบล็อกนะครับซ้ายของหนุมาน มาจริงๆหนุมานนี่ต้องคล่องแคล่วว่องไวนะครับ ดึงจังหวะเนี่ยนะครับ คือถ้าหลบอาวุธคู่ต่อสู้ได้นี่จะมีจังหวะสวนจังหวะบวก ถ้าออกก่อนก็ต้องมั่นใจว่าเข้าเป้าแน่ๆดูครับเดินติดติดแล้วครับลำตัวด้วยครับเป้าหมายอยู่ที่ลำตัวครับ
คงจะเห็นอะไรบางอย่างแล้วนะครับสำหรับหนุมานจังหวะตามเมื่อสักครู่ ลูกแม่นนะครับตอนนี้เรากำลังจับตาดูหนุมานว่าลูกแม่นโดยเฉพาะซ้ายนั้นแม่นแค่ไหนอย่างไร เริ่มเข้าที่ เริ่มเข้าทางแล้วครับ โอ้โหต่อยผิดครับ มา นาบาวต่อยผิดสุดลงไปแล้วครับไม่ได้โดนอะไร
เสียจังหวะด้วยนะครับแม่ครัวคุณสลายเตรียมแจกอีกแล้วครับ 3,000 โอ้โห ยังไม่ล้มอันนี้ขอบคุณร้านอาหารอิลิกเฮาส์ด้วยนะครับขอบคุณ อิลิกเฮาส์นี่อยู่ข้างๆโรงแรมเดอะบัวครับมาอุบลมาพักที่เดอะบัวครับ
อยู่ในตัวเมืองนะครับ ทางของเราเริ่มจะดีขึ้นดีขึ้นครับ โดยเฉพาะซ้ายนั้นเริ่มแม่น ยก3นะครับยกนี้ เก็บขวาแล้วก็จะตามด้วยซ้าย ก็แต่ว่านาบาวนี่โยกลำตัวเก่งนะครับ เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ ตำแหน่งแขนดีนะครับ ยกแขนมาเป็นกาดกำบังเป็นกันชนเอาไว้
ซ้ายกับขวาต้องระวังศีรษะด้วยนะครับจังหวะเข้าไปบวกกัน ครับมีหมัดหน้าโอ้ยอัปคัตครับสตีเฟนมีอัปคัตขวา
เข้าสู่ช่วงปลายยก หมด ภาพช้าผลงานของหนุมาน และนาบาวในยกที่แล้วนะครับ หมัดซ้าย เราต่อยได้หลายหมัดนะครับ ชมกันต่อครับ
ดูท่าทางจะยืดเยื้อครับน็อกไม่น็อกครับเสือ11ตัว ยินดีมอบให้ 3,000 บาทครับน็อกได้มอบให้กับหนุมาน ครัวคุณสาลายเชงเชงอิวอีก 3,000 บาทขอบคุณหลังคากระบะบ็อกซิ่งบอยครับขอบคุณในห้างพิชัยกิติทิเจริญสุขเภสัชหุ้นซิลจำกัดน้ำดื่มตราสิงห์นะครับแล้วก็ทวินสเปเชียลคุณณรงค์ว่องประเสริฐการครับและขอบคุณกาแฟวันแฟนครับ
ครับบนเวทีท่านสจ.นาวินลาทุลีนะครับประธานจัดก็ยังให้กำลังใจอยู่นะครับครั้งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากนายกอบจนะครับพรชัยโคสุรัตน์ด้วยนะครับให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีครับ กับบนเวทีครับคุณชัยรัตน์ครับโอ้โห
เข้ามุมอับแล้วนะครับ จังหวะบวกกัน น่ากลัวเหมือนกันนะครับ จังหวะที่อยู่ใกล้ๆแล้วไม่ใช่ว่าปิดหน้าท้าดวลนะครับเปิดหน้าท้าดวลกันเลยครับ ฉะนั้นโอกาสจะโดนก็เป็นไปได้สูงครับทั้งเขาและเรา
ของเรานั้นถือว่าสายตาใช้ได้จังหวะที่เขาดักนี่ก็ดึงหลบออกมานะครับ เราต้องเปิดเกมก่อนเป็นฝ่ายเดินนะครับ นี่ครับซ้าย ชกแล้วไม่มีค้างเอาไว้ครับต้องดึงนะครับต้องดึงให้ทัน ถ้าค้างเอาไว้มีโอกาสโดนนะครับ
จังหวะบวกของ นาบาวนะครับบวกด้วยขวาแรง เอาละครับ เข้าไปอยู่ในมุมกลาง หลุดออกมาได้แล้วครับ
โดนหมัดซ้ายเมื่อสักครู่นี้ขาสั่นเลยครับนานาสเตเฟนนานา หนุมานเดินไล่กับซ้ายธรรมชาติครับมาซ้ายอัดลำตัว วันนี้ผู้คนหนาแน่นครับต้องขอบคุณท่านประธานจัดการแข่งขันนะครับท่านสจ.นาวินลาธุลี เจ้าของสถานที่ท่านอำเภอเกริกชัยผ่องแผ้วครับ
ฝากขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ งานนี้ก็เผื่อจะหารายได้สมทบทุนสร้างศาลหลักเมืองของอำเภอสำโรง ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ ข้างบนนั้นเริ่มสนุก ซ้ายเริ่มทำงานแล้วครับหนุมาน ยกนี้จะเห็นได้ชัดเจนว่าซ้ายของหนุมานนั้นต่อยได้แม่นขึ้นแล้วก็พลังหมัดนั้นเน้นแล้วนะครับ เข้าสู่ช่วงปลายยก
สตีเฟนมียื่นหน้ายื่นตาหลอก โอ้มั่นใจเหมือนกันนะครับ
เป็น
สตีเฟน
มวยที่มี footwork ดีนะครับ ไม่อยู่กับที่ หมุนไปรอบๆ
โอ้โห ดูท่าทางจะยืดเยื้อนะฮะ วันนี้ท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 นะครับท่านพลตรีนิรุตเกษสิริ มาเป็นประธานอำนวยการแข่งขันนั่งลุ้นกันอยู่ครับขอบพระคุณท่านพลตรีนิรุตเกษสิริด้วยครับ
หมดยกครับ อับชาครับ ผลงานของยกที่แล้วถือว่ายกระดับขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับหนุมาน ลูกเน้น ลูกซ้ายที่แม่นนั้นเราเห็นแล้วครับแล้วก็ ผู้ใหญ่หลายท่านนะครับให้การสนับสนุนยังนั่งส่งกำลังใจเชียร์หนุมานศิษย์หลวงพ่อพูลกันอยู่
ครับ
ชมกันต่อครับ
ขอบคุณไปยัง M150 จำกัดครับบริษัทโกมิงจำกัดครับปั๊มน้ำบาดาลยินดีเทอร์ไบน์ครับโดยบริษัทช่างหนูเมืองพิจิตรจำกัดขอบคุณบริษัทแสงไทยเมดิคอลจำกัดครับสีลีน่าสีคิงคอบราห้างขายยาเพนภาคจำกัดขอบคุณปุ๋ยตารถเก๋งครับปุ๋ยตาพระอาทิตย์โดยคุณไพบูลย์แก้วพวงดีมีจำหน่ายที่ธกส.อุบลนะครับ
แล้วก็ขอบคุณนะครับคุณเชิดชัยเอื้อบุญนันท์ จากเสือ11ตัวออกลีลาแล้วครับ นาบาวออกลีลาแล้วครับหลอกหนุมานซะแล้วครับ <laughs> ลิงจะหลอกหนุมานครับ ก็ ภาษาบ้านๆเรียกว่าลิงหลอกเจ้าครับแต่ตอนนี้ลิงกำลังจะหลอกหนุมานดูว่าใครหลอกใครกันแน่ครับ
ดูไม่กลัวเลยนะครับสตีเฟนมา เราต้องเพิ่มความแม่นนะครับ หนุมานต้องให้มากหมัดกว่านี้ครับชกหมัดเดียวสตีเฟนไม่กลัวครับ
แม่ยื่นหน้ายื่นตานะครับเหมือนท้าทายมาซ้าย เดี๋ยวได้เห็นแล้วครับว่า หนุมานจะกินลิง แบบไหนครับ
โอ้โหโดนนะครับ มาลงไม่ลงครับ เฉลิมพลมาลาคำครับอัดฉีดอีก 3,000 ครับ
ดูครับดูลีลา บาว
มียั่วยวนซะด้วยครับมาสตีเฟน ประเภทยิ่งเจ็บ
แม่แฟนๆชอบนะครับ
ก็ไม่กลัวครับ
แฟนที่ชมอยู่ที่นี่นะหัวเราะกันกลิ้งเลยครับ ไม่เห็นลีลาของลิงเข้าไป
หนุมาน
ลิงจากอินโด
ไม่เล่นด้วยครับ มายิ่งชกยิ่งตัวใหญ่นะครับหนุมานไม่เล่นด้วยครับ ก็ตั้งใจครับขวานำเข้าไป ขวาเยอะๆขยันขยันนะครับนั่นแหละครับ
เริ่มจะโดนลิ้นปี่แล้วนะครับลิง ชักจะเล่นไม่ออกแล้วครับปลายยก <laughs> ยกนี้เล่นกันได้ครับ ดูนะครับโดนมากๆเล่นยังไงครับ หนีเร็วครับหนีเร็วกลางปีก กลางปีกเชื้อเชิญอีกแล้วครับ ต้องจัดให้ หนุมานต้องจัดให้ดูครับดูหน้าตาแก หน้าตาแก แน่ดูดิครับ
ยั่วยวนเหลือเกินครับ เป็นจิตวิทยาครับโดนซ้ายหนุมาน
แม่ แฟนกีฬาแฟนมวยชาวสำโรงนี่ขำกลิ้งครับ ดูไปด้วยสนุกไปด้วยครับขำไปด้วย ใกล้จะหมดยก โดนเยอะนะครับโดนเยอะ เราจะดูนาทีที่ ชมภาพช้ายก5ครับ ยก5เป็นยก5ของสตีเฟนนาบาว ฮาหลายช็อตเลยครับดูเลยครับเห็นไหมครับดูครับยืดหน้ายืดหลัง แฟนๆก็ชอบครับ ดูมวยไม่เครียดเลยครับชมกันต่อนะครับยกที่6ครึ่งทางแล้ว
ดูแล้วมีความสุขวันนี้ขอบคุณ M150 จำกัดครับไทยนครพัฒนาจำกัดประกันชีวิต AIA นะครับแอคคอร์ดพรีเวลนะครับ ขอบคุณท่านนายกอำนวยสุวมาศครับอบต.ไร่น้อยด้วยนะครับมานั่งให้กำลังใจครับ
ก็ท่านก็เคยเป็นประธานจัดการแข่งขันมาแล้วครับที่ไร่น้อยก็คิดว่าปีหน้าเอาอีกครับ ชมกันต่อยก6ครึ่งทาง ดูลีลาของ สตีเฟนนาบาวจากอินโดว่าจะมาแบบไหนอีก
ของเรา ออกหมัดได้มากกว่านะครับ หนุมาน แต่ว่า ยังเอาชนะยังเผด็จศึกไม่ได้ ก็ถือว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่คล่องแคล่วว่องไวคนหนึ่งนะครับสำหรับสตีเฟนครับ
มี speed ความเร็วนะครับเข้าออกถอยดี ลูกเล่นดีซะด้วยครับเดี๋ยวดูนะครับโดนเยอะๆแล้วจะเล่นออกไม่ออก โดนซ้ายเข้าไปอีกแล้ว
กรรมการอาคมต้องเตือนว่าให้ออกหมัดกันหน่อยครับของเรานั้นออกแน่พร้อมที่จะออกหมัดแต่ว่าสตีเฟนนั้นหนีอย่างเดียวนะครับ
เราค่อนข้างจะป้องกันตัวนะครับสำหรับนาบาว เอาแล้วครับชุดนี้ได้สวยๆเลยครับ
แม่โดนเข้าไป
ชักจะเล่นไม่ออกแล้วครับเล่นไม่ออกแล้ว
โดนชุดใหญ่ครับยิ้มไม่ออกครับ หนุมานเดินขยับยิงซ้ายก็ยิงซ้ายเข้าไปอีกทีหนึ่งแม่โดนสองทีซ้อนๆครับเต็มๆครับ
เน้นด้วยซ้ายนะครับ1 2 3โอ้โหนี่ยกนี้จะต่อยข้างเดียวแล้วนะครับ ยกนี้หนุมาน อัดข้างเดียวแล้วครับ ยังไม่ออกหมัดเลยครับสตีเฟน อาจจะเป็นยกที่ดีอีกยกหนึ่งของหนุมานเรา ซ้ายล้วนๆเลยครับ ต้องติดเข้าไปครับต้องติดเข้าไป
แม่ลูกขวาของสตีเฟนยังน่ากลัวอยู่นะครับ แต่สายตาของหนุมานดีเหลือเกินครับนี่ครับซ้ายตรงๆ แม่กรรมการอาคมครับมองเขม็งเลยนะ
ไม่ค่อยออกมาแต่มีโอกาสถูกจับแพ้นะครับถ้าโดนชุดใหญ่ๆสิ่งที่เราต้องชมนาบาวตอนนี้ก็คือเขาใช้แขนปิดเป้าตัวเองเอาไว้ ทำให้เจาะลำบากเหมือนกันครับต่อยโดนท่อนแขนมากๆก็จะทำให้สันหมัดนั้นซนได้ ปลายยก6แล้วนะครับครึ่งทาง มาดูครับ ภาพช้าในยกที่ 6 นะครับ ผ่านมาแล้วครึ่งทาง ป้องกันแชมป์108ของหนุมานกับซีเฟนนาบาวผู้ท้าชิงจากฟิลิปปินส์ เนี่ยครับ นาทีสุดท้ายท่านพลตรีนิรุตครับและ ท่านผู้ใหญ่อีกหลายท่านนั่งเป็นกำลังใจให้นักชกไทยเราอยู่นะครับขอบพระคุณทั้งทุกท่านครับ
ขอบพระคุณทวินสเปเชียลครับคุณณรงค์ว่องประเสริฐการขอบคุณกาแฟวันแฟนครับมิตซูบิชิไททันบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดและ บริษัทโกมิวจำกัดครับ
รวมทั้ง เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงทุกพื้นที่นะครับที่อำนวยความสะดวกให้ทีมถ่ายทอดของช่องเจ็ดสีพรุ่งนี้เช้ากลับครับ ชมต่อครับขึ้นยก7เกินครึ่งทางแล้ว ยกที่แล้วจะเห็นได้ชัดเจนว่านาบาวนั้นเกือบจะไม่ได้ออกหมัดนะครับแต่ว่านาทีสุดท้ายนั้นวิ่งเลยครับ ไม่ใช่ถอยธรรมดา ดูนะครับว่า ซ้ายหมัดไหนครับที่จะส่งนาบาวลงไป กองบนพื้นเวที ไม่ออกหมัดแล้วนะครับ ก็มีโต้เหมือนกันครับ ป้องกันตัวดีนะครับ แขนยังเป็นการชั้นยอดทำให้เป้าใหญ่นั้นไม่โดน
ดูแล้วน่าจะยืดเยื้อจนถึงยกที่2ครับก็ธรรมดาของมวยรุ่นเล็กนี่จะ น็อกกันยากหน่อยนะครับ108 ปอนด์มีความเร็วความคล่องแต่ว่าน้ำหนักหมัดอาจจะไม่หนัก เหมือนกับรุ่นกลางๆรุ่นใหญ่ๆทีมกันคือสตีเฟนนั้นหนีเร็วมากครับ จากหนักกลายเป็นเบา
ลักษณะการหนีเป็นลักษณะหมุนวนตามเข็มนาฬิกานะครับเพราะว่าเราเป็นมวยซ้ายการหมุนวนตามเข็มนาฬิกาจะทำให้หนักกลายเป็นเบาครับ
ครับ
เราต้องเดินตัดเวทีให้เขาหนีไม่ออกครับดูครับว่าจะเดินยังไงครับ ต้องปิดทางซ้ายของเขาที่เขาวนนะครับ ซึ่ง ต้องมีฮุกขวาครับฮุกขวาดักนี่ จะทำให้เขาไม่กล้าวนไปทางซ้ายของตัวเอง ดูครับว่าจะมีฮุกขวามีแยบขวาไหม
เขา ยัง
เข้าจังหวะผิดไปนิดหนึ่งนะครับ อาจจะโดนช่างกล้องของช่อง7เราเลยนะ ทะลุออกมานอกเชือก เดินไล่ตลอดครับ
ก็มี
รางวัลน็อกนี่ยังเหมือนเดิมนะเสือ11ตัวทัวร์คุณสาลาย กาแฟเฉลิมพล
แต่ถ้าหากว่าต่อยช่างภาพน็อกเนี่ยไม่มีรางวัลให้นะครับ
<laughs>
ที่ช่างภาพหลายคนของเราครับโดนลูกหลงครับลูกแถมลูกตามน้ำ โดนบ่อยๆครับ ก็อยู่ใกล้ชิดนะครับ โอกาสโดนก็ มีโอกาสมากกว่าชาวบ้าน หมด ภาพช้าแล้วครับยก7หนุมานก็ต่อยได้ดีนะครับ3ยกหลังนี้ตั้งแต่4 5 6 7ไม่ดีครับข้างล่างบอกให้แยบขวาครับแล้วตามด้วยซ้าย ก็ขอเชิญศิษยานุศิษย์ของ พระประหลัดสมพร สมาวโรนะครับ สำนักป่าพระธรรมยานมุนีตำบลโพรงมะเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมครับร่วมงานนะครับ งานฉลองสมโภช ธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหล หล่อพระ งานเริ่ม 24 25 26 เมษายนครับ
ดูท่าทางจะไล่ไม่จนแล้วครับ ขอบคุณ M150 จำกัดครับห้างขายยาเพ็ญภาคจำกัด แล้วก็เครื่องดื่มเกลือแร่ซินเนจี้ครับมงคลคาเซ็นเตอร์และขอบคุณไปยังผลิตภัณฑ์เทอร์โบชาร์กนะครับเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องครัวครับ
ที่ยก8แล้วนะครับ ต้องบีบพื้นที่ให้แคบ
ยัง ครับ
ไล่ให้เข้าไปอยู่ในมุมอับๆและจุดสำคัญน่าจะเป็นที่ทำยังไง พลังขาของ นาบาวจะแผ่วลงมา
ต้อง ให้แม่นกว่านี้นะครับหนุมานเนี่ยครับต้องเพิ่มความแม่นครับน้ำหนักหมัดดีอยู่แล้วเดินก็ ถือว่าอันตรายอยู่แล้วนะครับ เพิ่มความแม่นหมัดหน้าต้องมีครับหน้าเลยครับหมัดหน้า นี่ครับเดินให้เขาหนีไม่ออกวนไม่ได้ครับ ต้องบีบให้เขาหนีไม่ออกครับ
ติดเข้าไปนะครับแล้วก็ ลำตัวเยอะๆน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหนุมาน
เร่งชุดใหญ่เมื่อสักครู่นี้ดีนะโดนลำตัวเข้าไปทำท่าจุกเสียดเหมือนกัน แต่ตอนนี้กลับมาหายใจปกติอีกแล้ว
นาบาวนี่เป็นมวยที่มีแขนยาวนะครับเมื่อเขาลดการ์ดเอาแขนไปแนบลำตัวนี่ทำให้ ปิดหน้าท้องปิดชายโครงได้ค่อนข้างเยอะทีเดียว
หนุมานนี่มีเทรนเนอร์ปึ้งนะครับนี่มาเป็น เทรนเนอร์เก่าแก่ในวงการมวยบ้านเราคนหนึ่งนะครับ
ก็เป็นค่ายดังในอดีตนะครับค่ายสอธนิกุล
วัย 70 เศษๆแล้วแต่ว่ายังล่อเป้าให้นักมวยได้อย่างสบายนะครับเทรนเนอร์ปึ้ง เดี๋ยวดูว่าแกเทรนเนอร์จะแก้ยังไงครับให้หนุมาน ชกได้จะแจ้งยิ่งกว่านี้นะครับ
การหนีเอาตัวรอดของนาบาวนั้นค่อนข้าง มั่นคงนะครับ หนีไปได้เรื่อยๆครับดูนะครับก็จะหมุนวนไปเรื่อยๆครับ กรรมการเตือนให้ออกอาวุธนะครับบอกต่อยเยอะๆเข้ามุมอับแล้วครับเข้ามุมอับแล้วก็ออกมาได้อีกครับ ปลายยก8ดูครับ ภาพช้าครับ ผลงานในยกที่ผ่านมา ก็พยายามนะครับหนุมานพยายามที่จะ เล่นทั้งหมัดชุดต่อยทั้งบนทั้งล่างแต่ว่า นาบาวก็ยัง หนีเอาตัวรอดไปได้โดยการวน ไปรอบเวทีแฟนมวยหนาตามากนะครับที่อำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีในวันนี้ ขอบคุณผู้แทนของบริษัท M150 จำกัดนะครับคุณ ถาวรชมสาคร ขอบคุณตำรวจทางหลวงขอบคุณคุณเชิดชัยเอื้อบุญนันท์ จากบริษัทห้างขายยาตราเสือ11ตัวจำกัด ขึ้นยก9
9ครับยก9แล้วนะครับยังไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำหนุมานของเราก็ยังเป็นฝ่ายเดินนะครับ คือคะแนนตอนนี้ก็ถือว่าหายห่วงแล้วแต่ว่าจะน็อกไม่น็อกเท่านั้นเอง หรือว่าอย่างน้อยๆจะได้นับหรือเปล่า
แต่เชื่อว่าแฟนมวย อยู่ณที่นี้และชมการถ่ายทอดสดก็คงจะภาวนาอยู่ในใจว่าอยากเห็นหนุมาน น็อก <laughs> นาบาวครับ
สตีเฟนก็หนีอย่างเดียวครับ โดนแล้วครับโดนแล้วล่วงแล้วลงแล้วลงแล้ว
อ้าว
แม่ไปไม่ลามาไม่ไหวเหมือนกันครับ
หงายท้องไปเลยครับ
โอ้โห
ดูเลยครับ แพ้ไปเลยครับ จบเลยครับ
โอ้โห ไปไม่ลามาไม่ไหวเลยครับ
โอ้โห
เดี๋ยวสักครู่นะหลังจากพักชมสิ่งที่น่าสนใจนะพี่เปียงนะ
ใช้เวลา8ยกกว่านะครับ พักสักครู่เดียว
น้องประสานชัย
ภาพช้านะครับ
บอกพี่วีระ
ภาพช้านะครับผลงานทั้งหมดที่เกิดขึ้น ไม่ใช้เวลานานมากนะครับ ด้วยความอดทนของหนุมานศิษย์หลวงพ่อพูล8 ยกนั้น3 ยกหลังนั้นอึดอัดนะครับ ยก6ยก7ยก8จนกระทั่งมาถึงยกที่9นะครับซึ่งเป็นยกที่ถือว่าเป็นเลขมงคลครับดูนะครับ ก็ระดมเรียกว่า ทุกอย่างเท่าที่มีครับสรรพกำลัง เมื่ออยู่ระยะใกล้ๆก็ต่อยเรียกว่าต่อยเต็มที่นะครับ อัดทั้งบนทั้งล่าง เดี๋ยวดูนะครับช็อตสำคัญที่ส่ง เนี่ยครับหมัดซ้ายหมัดนี้นะครับ ต่อยเข้าบริเวณกรามด้านขวา ส่งให้สตีเฟนนาบาวนี่ครับโดนกรามขวานะครับ นอนลงไปเหยียดยาวเนี่ยครับปั้งหมัดซ้ายครับหมัดสุดท้าย ดูครับ พักอีกครั้งครับ
กลับมาชมศึก M150 สถานโลกนะครับจากอำเภอสำโรงทาบจังหวัดอุบลราชธานีคู่เอกจบลงแล้วนะครับ1นาที26วินาทีของยกที่9 Hanuman Sithluangporphun ครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกสตีเฟน นาไนครับกรรมการอาคมวรรณสิทธิ์ครับชูมือให้กับ แชมเปี้ยนของเรานะครับ Hanuman Sithluangporphun นะครับโอกาสนี้เรียนเชิญท่านพลตรีนิรุตเกษรินะครับคุณถาวรชมสาคร รวมทั้งท่านสจนาวินลาทุลีนะครับ แล้วก็นายกอำนวยสัวมาศนะครับร่วมแสดงความยินดีกับ Hanuman Sithluangporphun ด้วยนะครับป้องกันแชมป์เอาไว้ได้อย่างสวยงามนะครับ1นาที26วินาทีของยกที่9นะครับป้องกันแชมป์เอาชนะผู้ท้าชิงจากประเทศอินโดนีเซียนะครับ